สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ Coreldraw Basic Workshop นะครับสำหรับ Workshop นี้ ทำขึ้นมาเพื่อรองรับปัญหา ในการสอนของของผู้สอนเองอย่าง อย่างจำเป็นนะครับ เพราะเพราะปรากฏว่า เมื่อสอนทฤษฎีไปแล้ว ไม่มี Basic Workshop ที่ค่อนข้างง่ายให้พวกเขาได้ฝึกทักษะในการใช้เครื่องมือเครื่องไม้นะครับ เช่นเครื่องมือในการรวมรูปตัดรูปนะครับ เครื่องมือในการจัดรูป นะครับต่างๆนี้นะครับ เนื่องจากเขามี ยังมีความเข้าใจมีทักษะไม่พอที่จะทำเวิร์กช็อปสูงๆขึ้นไปนะครับ ผู้สอนจึง มีความจำเป็นต้องสร้างเวิร์กช็อป เวิร์กช็อปนี้ขึ้นมานะครับสำหรับผู้ชมวิดีโอนั้นถ้า ถ้าดู ทฤษฎีแล้วนะครับ ถ้าถ้าจำได้ถ้าทำได้แล้วนะครับ เวิร์กช็อปนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นนะครับ แต่เวิร์กช็อปนี้ก็ ก็ช่วยให้เราได้ฝึกฝนการใช้เครื่องมือรวมรูป นะครับ เครื่องมือรวมรูปตัดรูปอะไรพวกนี้นะครับ เครื่องมือการจัดรูป ได้ได้คล่องยิ่งขึ้นนะครับ หวังว่าเป็นแบบนั้น นะครับ เราไปทำเวิร์กช็อปกันเลยนะครับ เป็นการวาด แก้วไวน์กาน้ำ กลีบดอกไม้นะครับห้ากลีบหกกลีบ แล้วก็กลีบดอกบัวนะครับ ซึ่งจะทำให้เราเข้าใจเครื่องมือมากยิ่งขึ้นนะครับ เรามาเริ่มกันที่ รูปแก้วไวน์นะครับ หรือแก้วแชมเปญนะครับ เราจะใช้รูป วงกลมนะครับ หรือ ellipse tool นะครับ เวลาเราวาดนั้นนะครับ เดี๋ยวจะวาดขอเพิ่มเทคนิค สอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้ก่อนนะครับ ก็คือเวลาเราวาดนั้นนะครับ มันอาจจะเป็น วงรีนะครับ วงรีไปทางแนวตั้งหรือแนวนอน แต่ถ้าต้องการให้เป็นวงกลมนะครับ เรากด Control ไว้นะครับ นะครับ อันนี้ไม่พลาดนะครับ กด Control ถ้าเรากด Shift Control นะครับ รูปวงกลมนั้นจะโตออกจากจุดกึ่งกลางเมาส์นะครับ กึ่งกลางเมาส์ที่เราคลิกครั้งแรกนะครับลักษณะแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวขอลบ อ่าเราใช้รูปวงกลมนะครับ ขอลากเป็นรูปวงรีตามแนวตั้งนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้น จะขอใช้ผู้สอนจะขอใช้รูปสี่เหลี่ยมนะครับ วางด้านบน เดี๋ยวจะขอตัดเป็น เป็นเป็นปากแก้วนะครับ เอ่อจากจากเบสิกเมื่อตอนที่แล้วนั้น นะครับ ได้บอกไปแล้วว่ารูปใดที่คลิกก่อนจะเป็นมีด รูปใดที่คลิกที่หลังนั้นจะเป็นขนมเค้กนะครับ เหมือน ให้ให้ท่านผู้ชมวิดีโอนึกถึงการที่เราตัดเค้กนะครับ ถ้าเราคลิกรูปรูปสี่เหลี่ยมก่อนนะครับสี่เหลี่ยมก็จะเป็นมีด นะครับกดชิปไว้นะครับกดชิปแล้วคลิกรูป วงรีนะครับ วงรีก็จะเป็นขนมเค้กนะครับ เราจะใช้คำสั่ง trim นะครับไปที่ arrange shaping trim ตัวนี้นะครับ trim ตัวนี้นะครับจากนั้นให้ดึงรูปสี่เหลี่ยมออก ครับตอนนี้ก็จะเป็น เป็นลักษณะของปากปากแก้วแล้วนะครับขอลบรูปสี่เหลี่ยมทิ้งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขาแก้วนะครับขาแก้วเราใช้รูปสี่เหลี่ยมนะครับใช้รูปสี่เหลี่ยมวาด นะครับให้ขาแก้วดูลักษณะเรียวๆลักษณะแบบนี้นะครับเอาละ ก่อนที่เราจะเชื่อมขาแก้วเข้ากับตัว ตัวแก้วนี้นะครับเราต้องจัดให้ขาแก้วเนี่ยอยู่ตรงตรงกลางของ ลูกของตัวแก้วเนี่ยนะครับทำยังไงครับเราลาก เรารวมเลยนะครับลากรวมเลยนะครับ เราจะใช้คำสั่งจัดนะครับ ถ้าเป็นที่เมนูก็คือ arrange นะครับแล้วก็ align and distribute นะครับก็คือ นะครับ align center vertically ตัวนี้นะครับหรือกด C นะครับกด C อ่าเรารวบนะครับเราใช้ shortcut ดีกว่าเร็วกด C นะครับ กึ่งกลางตามแนวตั้งเนี่ยนะครับอ่าเนี่ยนะครับกด C รูปสี่เหลี่ยมที่เป็นขาแก้วนี้ก็จะอยู่ตรงตรงกลางของรูปตัวแก้วนี่นะครับต่อไปเราจะทำฐานแก้วสำหรับฐานแก้วนั้นเราจะรู้จักการใช้รูปโพลีกอนนะครับ เราคลิกรูปโพลีกอนนะครับแล้วลากนะครับ จะกด Control ก็ได้นะครับ หรือไม่กดก็ได้แล้วแต่นะครับส่วนนี้ตอนนี้เราได้ห้าเหลี่ยมนะครับค่า default หรือค่าเริ่มต้นของ Coreldraw นะครับจะให้รูปห้าเหลี่ยมมานะครับด้านบนนี้นะครับจะเป็นตัวกำหนดจำนวนเหลี่ยมอ่ะเรากำหนดให้เหลือสามนะครับ พิมพ์สามลงไป นะครับตอนนี้ให้เป็นเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วนะครับจากนั้นขอดึงรูปสามเหลี่ยมให้เล็กนิดนึง นะครับจากนั้นเราก็ดึงมาไว้ที่ บริเวณนี้นะครับ เออขอแนะนำว่าให้ เออ ให้ไปที่เมนู View นะครับแล้วไปที่ Alignment Guide นะครับจะช่วยในการจัดได้สะดวกนะครับจะมีเส้นบอกว่า อยู่ตรงกลางของวัตถุอีกอันหนึ่งอยู่ตำแหน่งไหนนะครับอยู่ตำแหน่งไหนของวัตถุอีกอันหนึ่งนะครับถ้าเราไปที่ View Alignment Guide นะครับจะช่วยในการจัดได้สะดวกมากนะครับ อ่าจะขอลากออกก่อนนะครับเราเราลากเข้ามานี้ นะครับ นะครับ alignment guide ตัวนี้นะครับตัวนี้ จะมีเส้นบอกนะครับจะมีเส้นบอก โอเค นะครับมาตำแหน่งนี้นะครับ เอ่อ ถ้าเราต้องการ จัดนะครับโดยโดยไม่มี alignment guide ช่วยเนี่ยนะครับให้เราคลิกนะครับ ครับคลิกหรือรวบเลยนะครับรวบ นะครับรวบแล้วกด C ก็ได้นะครับกด C นะครับกด C นะครับ รูปสามเหลี่ยมนี้ นี่ก็จะอยู่กึ่งกลางของตัวแก้วหรือขาแก้วตรงนี้นะครับจากนั้นเราจะรวบนะครับรวบ รวบแล้วเราจะทำการรวมรูปทั้งหมด เราจะใช้คำสั่ง arrange นะครับ shaping weld ตัวนี้นะครับ ในการรวมรูป โอเคครับตอนนี้เราได้รูปแก้วแล้วนะครับขอเลื่อนอขอลงสีหน่อยนะครับขอลงสีหน่อย นะครับเพื่อ ความชัดเจนในการชมวิดีโอนะครับ เอ่อ ต่อไปครับต่อไป เอ่อต่อไปจะเป็นรูปกาน้ำชานะครับตอนนี้เราเป็นเป็นภาพง่ายๆก่อนนะครับยังไม่ค่อยซับซ้อนอะไร นะครับต่อไปเป็นรูปกาน้ำชานะครับอขอใช้รูป วง ใช้รูปสี่เหลี่ยมแล้วกันนะครับ ใช้รูปสี่เหลี่ยมมั่งครับใช้รูปสี่เหลี่ยม จากนั้นเราไปกำหนดมุมด้านบนนะครับบริเวณด้านบนเนี่ยจะกำหนดมุมนะครับ ในการกำหนดมุมนั้นถ้าเอารูปกุญแจออกตรงนี้นะครับเอารูปกุญแจออกเนี่ยนะครับมันจะเป็นการกำหนดมุมโค้งทีละมุมนะครับยกตัวอย่าง เนี่ยนะครับกำหนดทีละมุมนะครับขอย้อนกลับครับ Ctrl Z แต่ถ้าเรา ล็อกกุญแจไว้ นะครับ เวลากำหนด ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง รูปสี่เหลี่ยมจะ โค้งทุกมุมนะครับ ทั้งทั้งสี่มุม ตอนนี้ขอกำหนดใช้สัก ห้าสิบนะครับเกือบเป็นวงกลมเลยนะครับ ขอใช้สักสามสิบนะครับใช้สักสามสิบ นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ ขอลงสีนะครับขอลงสีเพื่อความชัดเจน เดี๋ยวเราจะทำเป็นรูป เป็นรูปคล้ายๆลายฉลุนะครับหรือรูปที่มี มีช่องว่างนะครับมีช่องว่าง เอ่อ จะขอใช้รูปวงกลมนะครับทำเป็นจุกด้านบนนะครับ จุกตรงฝานะครับ กด Control ไว้นะครับ Control Shift Shift Control ก็ได้นะครับ จุกสักประมาณนี้นะครับ เราจะทำอย่างไรให้ รูปวงกลมนี้อยู่กึ่งกลางของตัวกานี้นะครับเรารวบนะครับ กด C ครับกด C อ่ากด C ครับ นะครับสังเกตว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่า ลักษณะตรงที่เป็น alignment guide นี่จะช่วยเรานะครับ อ่าเดี๋ยวจะขอวาดตำแหน่งอื่นก่อนนะสมมติอยู่ตำแหน่งนี้แล้วกัน รวบนะครับเพื่อความชัดเจนกด C เห็นไหมครับพอกด C แล้ว มันจะอยู่ตรงกลางกันนะครับตามแนวตั้ง อขอขยับนิดๆนะครับ ใช้ลูกศรที่คีย์บอร์ดขยับ โอเคครับจากนั้นเราจะรวบนะครับเราจะรวบ รวมรูปครับไปที่ arrange shaping weld จากนั้นเราจะใช้รูปสี่เหลี่ยมตัดเป็น ฝานะครับช่วงช่วงฝาด้านบนเนี่ยนะครับช่วงฝาด้านบน ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ อะไรที่เราคลิกก่อนจะเป็นมีดนะครับคลิกที่หลังจะเป็นขนมเค้กนะครับหลักหลักง่ายๆ เราคลิกรูป รูปสี่เหลี่ยม ยาวๆเนี่ยนะครับกดชิปไว้ คลิกที่รูปตัวกาสีชมพูนะครับไปที่ Arrange Shaping Trim ตรงนี้ได้แล้วนะครับ ลบรูปนี้ทิ้งต่อไปครับ เราจะทำเป็นหูกานะครับหูกาน้ำ ครับเราขอใช้รูป วงกลมแล้วกันนะครับ ลากเป็นวงรี ขอลงสีนะครับลงสี เรากด Ctrl D นะครับ Ctrl D กด Ctrl D นะครับแล้ว ยุบลงนิดนึงนะครับ ยุบลงนิดนึงนะครับ นะครับกดชิปไว้นะครับแล้วยุบลงนิดนึงเพื่อไม่ให้เสียรูปเราจะให้วงรีสองรูปนี้อยู่ อยู่กึ่งกลางซึ่งกันและกันนะครับขอลงสีให้มันแตกต่าง นี่นะครับเรารวบเลยครับ อยู่กึ่งกลางตามแนวตั้งกด C อยู่กึ่งกลางตามแนวนอนกด E นะครับ กด E นะครับเห็นไหมครับจะเป็นลักษณะนี้ ต่อไปเราจะใช้รูปเล็กด้านในนี้ทำการตัดรูปด้านนอกเพื่อทำการเจาะช่องนะครับเจาะช่อง ตรงนี้นะครับเราคลิกรูปนี่นะครับคลิกรูป รูปรูปด้านในเนี่ยนะครับ กดชิปไว้นะครับกดชิป คลิกรูปสีม่วงด้านนอกนะครับไปที่ Arrange Shaping Trim แล้วดึงออกนะครับตอนนี้เป็น ลักษณะเป็นหูนะครับจากนั้นเรา ดึงมาลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีการปรับแต่งก็ได้นะครับมีการปรับแต่งก็ได้นะครับแล้วแต่ นะครับ หมุนนิดก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับหมุนนิดก็ได้ จากนั้นเราจะรวมรูปนะครับรวมรูป นะครับไปที่ arrange shaping well อ่า ลบรูปนี้ทิ้ง ต่อไปครับต่อไปจะเป็นช่วงที่เป็นเป็นที่รินนะครับเป็นที่รินตรงนี้นะครับเราใช้รูปสี่เหลี่ยม อันนี้มีข้อกำหนดว่าเราจะไม่ใช้เครื่องมือเครื่องมือวาดแบบแบบเส้นนะครับ เราจะใช้รูปร่างอิสระนะครับคือข้อบังคับก็คือขอให้ใช้รูปร่างอิสระ นะครับหรือเป็นรูปร่างเลขารูปทรงเลขาคณิตนะครับ รูปทรงเลขาคณิต รูปร่างสำเร็จนะครับ ในการวาดนะครับในการวาดเราจะไม่ใช้เครื่องมือวาดเส้นนะครับอขอขอขอตกลงตามนี้ก่อนนะครับ ให้เป็นรูปทรงเลขาคณิตนะครับหรือรูปรูปร่างสำเร็จก็ได้นะครับ ตอนนี้เรา เราคลิกหนึ่งครั้งครับหมุน หมุนนะครับ ถ้าเราต้องการตกแต่งให้ด้าน ลักษณะที่ปลายนะครับ ขอย้อนกลับกันนะครับกด Z ถ้าต้องการตกแต่งให้ ตรงปลายนี้เรียวลงนะครับให้เราคลิกขวาไปที่ Convert to Curve นะครับจากนั้นเราใช้ ใช้ Shape Tool นะครับหรือกด เอฟ สิบ ปรับให้เล็กลงนิดนึงอ่านี่นะครับ นี่นะครับจากนั้นคลิกหนึ่งครั้ง หมุน อ่า นะครับแล้วลากลงไป อยากให้อยู่ตำแหน่งไหนก็ก็ดูนะครับ จากนั้นเราก็รวบ นะครับรวบ arrange shaping well เห็นไหมครับลักษณะนี้ อาจจะมีการปรับแต่งจุดก็ได้นะครับ มีการปรับแต่งจุดลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ลักษณะแบบนี้ อ่าต่อไปครับต่อไป ต่อไปเราจะทำกลีบดอกไม้นะครับกลีบดอกไม้ สำหรับกลีบดอกไม้นั้นอาจจะซับซ้อนสักนิดนึงจะขอใช้รูป วงกลมนี้นะครับวงกลมลากมาให้เป็นวงรีเป็นลักษณะเป็นกลีบ ขยับนิดนึง ขอลงสีนะครับเป็นสี สีนี้ก่อนนะครับสีนี้ก่อน สีนี้แล้วกัน นะครับ เอ่อในการทำกลีบดอกไม้นั้นนะครับเราจะใช้วิธีการ duplicate นะครับ duplicate เมื่อเรากด control D นะครับ วัตถุที่ถูกโคลนนะครับหรือถูก duplicate นั้นอาจจะมีตำแหน่งเลื่อนจากวัตถุเดิมลักษณะแบบนี้ นะครับเออเราสามารถปรับให้มันอยู่ตำแหน่งเดิมได้นะครับ อขอลบรูปนี้ไปก่อนนะครับอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ไหน เออไปที่ ไปที่ Tool นะครับ Option นะครับ ไปที่ Document ตรงนี้นะครับ Document ตรงนี้นะครับ Document General นะครับ ตรงนี้ Duplicate Offset ตรงนี้นะครับ Duplicate Offset ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่นะครับ Duplicate Offset ตรงนี้เอ่อค่า default จะอยู่ที่ ห้า นะครับ อยู่ที่ ห้า ให้เราปรับเป็น ศูนย์ หมด ตรงนี้นะครับ ปรับเป็น ศูนย์ หมดนะครับ ทั้ง horizontal แล้วก็ vertical ตรงนี้นะครับ ปรับเป็น ศูนย์ หมด ตอบโอเคนะครับ คราวนี้เราเรามาทดสอบการ duplicate ใหม่นะครับ ลองกด D กด D ปั๊บนะครับ มันสังเกตว่ามีรูปอะไรออกมาที่จริงมันมีนะครับ มันซ้อนกันอยู่ดึงออกให้ดูนะครับ ดึงออกให้ดูนะครับ ดึงออกให้ดูนะครับ กด Ctrl D เอ่อก่อนที่จะกด Ctrl D นะครับ ให้เราปรับปรับตำแหน่งจุดหมุนของวัตถุก่อนนะครับ วิธีการปรับตำแหน่งจุดหมุนของวัตถุนะครับง่ายๆครับ คลิกหนึ่งครั้ง คลิกหนึ่งครั้งแล้วเราจะเจอจุดตรงกลางวัตถุนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ มีจุดตรงกลางวัตถุตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงจุดลงนะครับ ดึงจุดลง สังเกตว่าจะมีลูกศรเตรียมหมุนวัตถุด้วยนะครับลักษณะนี้ ดึงจุดหมุนลงไว้ที่ตรงปลายนี้นะครับ แล้วแต่นะครับ ต้องการให้วัตถุเกยกันแค่ไหนก็วาง ลองวางตำแหน่งต่างๆของจุดหมุนดู ตอนนี้ผู้สอนขอไว้ตำแหน่งด้านล่างนะครับอ่ะดูนะครับ คลิกวัตถุกด Ctrl D นะเมื่อกด Ctrl D แล้วครับ ให้เราหมุนนะครับสักห้ากลีบนะครับห้ากลีบเราเอาสามร้อยหกสิบตั้งนะครับสามร้อยหกสิบตั้ง หารด้วยห้านะครับ หารด้วยห้ากับเจ็ดสิบสองนะครับเจ็ดสิบสองตรงนี้นะครับ โอเค อ่ะเราคลิกเลยนะครับ พิมพ์มาเลยครับเจ็ดสิบสองเห็นไหมครับ ต่อไปครับ มาที่รูปเดิมกด Ctrl D กด Ctrl D นะครับ เจ็ดสิบสอง ไปหนึ่งร้อยสี่สิบสี่อ่ามาที่รูปเดิมครับ กด Ctrl D หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไปอีก สองร้อยสิบหก ครับ สองร้อยสิบหกอ่าไปที่รูปเดิมครับ กด Ctrl D ไปที่ สองแปดแปดอ่าครบแล้วครับ เป็นลักษณะเป็น ห้ากลีบครับลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผู้สอนลองอีกแบบหนึ่งนะครับ ขอทดสอบกด Ctrl D อ่า Copy ไว้นะครับเอ่อลองกด Ctrl D แล้วไปที่ หมุนด้านบนนะครับตรงช่อง Option ลองกด Ctrl D แบบนี้ก็ได้นะครับกด Ctrl D ต่อเนื่องไปเลย แบบนี้ก็ได้ครับกด กด Ctrl D ต่อเนื่องไปได้เลยนะครับ กด Ctrl D ต่อเนื่องไปได้เลย นะครับ เอาใหม่นะครับ อ่า ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอ copy นะนะครับ เปลี่ยนสีมั่งดีกว่านะครับ กด Ctrl Ctrl D นะครับ พิมพ์ไปเลยครับเจ็ดสิบสอง กด Ctrl D อีกครั้ง อีกครั้งอีกครั้งนะครับได้แล้วนะครับ เมื่อได้ดังนี้แล้วถ้าเราต้องการรวมรูปนะครับเราก็รวบ รวบเลยนะครับรวบเลย ไปที่ Arrange Shaping Well เห็นไหมครับ นี่ลักษณะเป็นลักษณะห้ากลีบ ต่อไปลองลองหกกลีบบ้างนะครับหกกลีบ ลองกลีบแบบนี้บ้างนะครับกลีบแบบนี้บ้าง กด Ctrl D นะครับกด Ctrl โทษทีครับ ก่อนที่จะทำการ Duplicate Ctrl D นะครับคลิกหนึ่งครั้งนำจุดหมุนไว้ด้านล่างนะครับ กด Ctrl D นะครับ Ctrl D แล้วหมุนไป เอ่อหกกลีบนะครับหกสิบ กด Ctrl D อีกครั้ง อีกครั้งอีกครั้งอีกครั้งแบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้ นะครับจากนั้นเราก็รวบนะครับรวบ นะครับ Arrange Shaping Well แบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่ว่าเราต้องการให้เกยกันมากแค่ไหน นะครับแบบนี้ก็ได้ ถ้าเราต้องการทำเป็น เกสรด้านในเราก็วาดเพิ่มเติมเอา นะครับ โอเคครับ ต่อไปครับต่อไป ต่อไปเราจะวาดรูปเป็นกลีบบัวนะครับเป็นกลีบบัว เอ่อ ขอเป็นกลีบบัวง่ายๆนะครับใช้รูปสี่เหลี่ยมแล้วกันจะง่ายกว่านะครับรูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมบ้านนะครับรูปสี่เหลี่ยมอาจจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าตำตั้งนะครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าตำตั้ง คลิกขวา convert to curve นะครับ convert to curve ตรงนี้นะครับ ไปที่ shape tool อ่านะครับ คลิกจุดด้านนี้นะครับ double click อ่าจะเหลือแค่ นะครับเหลือแค่สามด้านนะครับเป็นสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมมุมฉาก ให้เราคลิกด้านนี้นะครับคลิกด้านนี้ คลิกขวาไปที่ to curve ครับ จากนั้นก็ดึงแขนออก นะครับดึงแขนออก เป็นลักษณะกลีบบัวเห็นไหมครับ ตรงปลายนี่งอนๆนิดๆนะครับงอนๆนิดๆอ่า สองนี้นะครับ ขอขยับนิดนึง ต่อไปเราจะรวมรูปนะครับเราจะรวมรูปนะครับ ขอปรับให้แคบนิดๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลงสีนะครับจะได้เห็นชัดๆกด Ctrl D นะครับกด Ctrl D แล้วที่จริงมี มีวัตถุซ้อนกันอยู่นะครับอันนี้นะครับซ้อนกันอยู่แบบนี้ นะครับ ให้เรากลับนะครับกลับข้าง นี่นะครับกลับข้างด้านบนนี้เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการกลับข้างนะครับ ซ้ายไปขวาก็ได้บนลงล่างก็ได้นะครับตรงนี้อ่าคลิก นะครับ ตรงนี้นะครับสังเกตว่า alignment guide นั้นจะช่วยเราได้เยอะ จะเป็นตัวบอกว่า วัตถุสองอันซ้ายขวานี้ทับกันพอดีเห็นไหมครับ อตอนนี้เป็นพระเอกแล้วนะครับ ทับกันนะครับ อันนี้นะครับ ถ้ากลัวว่าจะทับกันไม่พอดีเราอาจจะรวบนะครับ เรากด T ก็ได้ B ก็ได้ครับให้ด้านบนเท่ากันหรือด้านล่างเท่ากันก็ได้ นะครับ กด T ก็ได้ B ก็ได้นะครับ B ก็คือให้ด้านล่างเท่ากัน ด้านบนก็คือให้ T เท่ากันแต่ถ้า มีเราใช้ alignment guide แล้วจะช่วยเรานะครับจากนั้นเราจะรวมรูปครับไปที่ arrange shaping well นะครับเห็นไหมครับ